นะครับว่ายืนยันว่ามีลูกค้าที่มารับประทานอาหารที่ร้านเนี่ยติดโควิดจริงนะครับก็คือร้านเจ๊ไฝร้านนี้ดังมากเลยนะมิชลิ้นสตาร์เนี่ยนะครับ
โอ ค่ะ
ร้านอาหารชื่อเสียงโด่งดังของไทยเรานะระดับมิชลินสตาร์เมื่อวานนี้นะครับได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมของร้านนะครับอินสตาแกรมร้านเจ๊ไฝ บอกว่าร้านต้องปิดชั่วคราวเนื่องจากพบว่ามีผู้ป่วยโควิดมารับประทานอาหารที่ร้านเมื่อวันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมาจึงต้องปิดร้านเพื่อทำความสะอาดนะครับเขาก็มีมาตรการโดยการ ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อนะแล้วก็มีการทำ swab test ให้กับบุคลากรทุกคนภายในร้านเพื่อตรวจหาเชื้อโควิดทันทีนะครับเดี๋ยวเปิดเมื่อไหร่เขาจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่ง
น่าจะเป็น
นะ
หนึ่งใน หนึ่งในทั้งชีวิตของเจ๊ไฝมั้งคะที่ปิดร้านอ่ะ
อืม
เพราะเจ๊เจ๊ไฝบอกว่าเคยดูสารคดีกับเจ๊ไฝไม่เคยปิดร้านเลยนะทำงาน
โอ้ฮะคนค้าขายนะคนขยันอืม
ตลอดเลยเนี่ยนะคะคนค้าคนขายเนี่ยเนาะแล้วก็พอได้ มิชลินอีกเนี่ยก็ยิ่งโอ้โห คนก็แน่นเลย
คนแห่กันไปเยอะเลยนะ
พอช่วงโควิดนี่แหละก็อาจจะซาซาหน่อยเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคนจีนฝรั่งฝรั่งมาก็อยากจะมากินฝีมือเจ๊ไฝเนี่ยนะคะ
อ่า
ส่วนอีกที่หนึ่งค่ะ <clears throat> อันนี้เป็นที่โรงพยาบาล